วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ที่อาคารโดมวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม นางทิพวรรณอู่ทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม เป็นประธานในพิธีนำคณะผู้บริหาร แม่ครูพ่อครูตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครอง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับแม่ดีเด่น โดยการคัดเลือกจากนักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ที่มีความขยันวิริยะภาคเพียรในการศึกษา มีผลการเรียนดีเด่น และผู้ที่มีคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีของกลุ่มเพื่อนนักเรียนจากนั้นตัวแทนนักเรียนนักศึกษานำพวงมาลัยดอกไม้และเข็มกลัดดอกมะลิมอบให้กับแม่ครู อันสื่อถึงการแสดงความรักความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อคุณแม่ บุพการีและผู้มีพระคุณ นางทิพวรรณอู่ทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามกล่าวว่าการจัดกิจกรรมวันแม่ในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และให้นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามทุกระดับชั้น ได้มีโอกาสแสดงความรัก ความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพ่อแม่บุพการี และผู้มีพระคุณ โดยการกราบคุณแม่ รวมทั้งแสดงความเคารพต่อแม่ครูที่ปรึกษาที่เปรียบเสมือนคุณแม่ตน อันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทย และส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตัวเป็นลูกที่ดี เป็นที่รักของคุณแม่ตลอดไปค่ะ